อืม น่ะพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ หน่อไม้สดๆจากสวน มันฮ้อนซะล่ะ โอ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้า สุกแล้วจ้า ใบยานางที่เขาล้างทำความสะอาดแล้วนี่เขาก็สิมายองใบยานางพี่น้อง โอเคน้ำยานางเขาก็ยองแล้วแล้วจ้า กรองน้ำยานางเขาบัดนี้ โอเค เสร็จแล้ว เขาก็สิมาตำข้าวเบื่อจ้า อ่าข้าวเบื่อข้าวเหนียวที่เขามากไว้ ตำ โอเคจ้าข้าวเบื่อก็ตำได้ที่แล้วแหลกแล้วตักออกบัดเนี่ย เขาก็สิมาตำตะไคร้ พริกแห้งจ้า หอมแดงจ้า ตำให้มันเข้ากัน โอเคเสร็จแล้วจ้า ตักออก ตั้งหม้อลงไป ใส่น้ำน้อยหนึ่ง เครื่องที่เขาตำไว้นะ อ่าคั่วบัดเนี่ย <coughs> คั่วให้มันหอม เขาก็คั่วให้มันกินอ่าหอม แล้วก็เหลืองในจักหน่อยนะคะหอมเหลืองขึ้นมาแล้ว อ่า โอ้หอมจังเลยพี่น้อง เขาก็จะใส่ น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยจ้า อ้าวคนอืม อ่าผงชูรสใส่ลงไป โอ้ หน้าไอเกลือจ้า ตามด้วยเกลือ อืมคั่วบัดนี้เฮา อืม หอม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  หอมจังเลย บาที่นี่ เฮาก็จะใส่ หน่อไม้ หน่อไม้ที่เฮาทุบไว้แล้วเรียบร้อยใส่ลงไปเฮาสิเฮ็ดหม้อใหญ่ในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เออ หน่อไม้เฮาบ่จากอึดเอามาจากสวนเฮาเอง ตามด้วยน้ำยานางจ้า น้ำยานางยั่วๆจ้า โคน ใส่บักแข้ง เออบักแข้งมันสินานสุกเขาต้องใส่บักแข้งก่อน ใส่บักอื้อบัดเนี่ยบักอื้อโอ้เหลืองงามดีขนาด ตามด้วยข้าวเบื่อจ้าข้าวเบื่อที่เขาตำไว้เนาะ อ้าว ใส่ลงไป คนจ้า ใส่ลูกโดดจ้าเอาใส่ลงไป เขาสิปิดฝาไว้รอให้มันเดือดอีกสักพักหนึ่งก่อนเขาค่อยสิให้มาใส่อ่าเป็นผักที่หลังปิดไว้ ใส่เบิ้งเขามาเปิดเบิ้งหม้อดูพี่น้องโอ้ อืม คนหม้อนะเดี๋ยวเขาเบื่อไม่ติดก้นหม้อ อืม เราจะใส่เห็ดหูหนูลงไปจ้าโอ้ย หอมจังเลยพี่น้องหอมหอม เห็ดหูหนูแล้วก็ ผักปังจ้าใส่ลงไป โคน อ่าใส่บักบวบเหลี่ยมมื้อนี้สิใส่บักบวบเหลี่ยม แซ่บๆบักบวบเหลี่ยมมันอ่อน อืม จะแซ่บขนาดเลยพี่น้อง เอาปิดฝาจักหน่อยให้มันนั่นเดือดอีกรอบนึงจักหน่อยพี่น้องปิดฝาก่อนให้ผักมันยุบก่อน ว้าว หม้อเดือดคักแล้วจ้า อืม เขาก็จะใส่ผักอีหุ่ม อืมผักอีหุ่มอยู่ข้างหัวเขานี่แหละอยู่ข้างบ้านเขานี่แหละ แกงหน่อไม้ก็ใส่ผักกระแยง อือหือ อู้หอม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  หอมจังเลย แกงหน่อไม้เบอร์สามสิบสี่หม้อเบอร์สามสิบสี่หม้อบักไง อืมเป็นแต่แซ่บขนาดเลยจ้า แจกแล้วเราไปหา แกงสุกแล้วไปแจกพี่แจกน้องเอาไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเช้าน้ำจ้าหน่อไม้เขาบ่จากอื่นจากอยากพี่น้อง แกงแซ่บๆไปสู่พี่น้องเขากิน โอเคซิมมึงก่อนด้วยจ้า โอเคแม่ยายสอนแซ่บละ นัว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  อืม น่ะพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ หน่อไม้สดๆจากสวน มันห้อนซะล่ะ โอ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้า สุกแล้วจ้า ว้าว พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟ ว้าว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า